บทที่สาม ก่อนที่ผมจะได้พบกับแคทเธอรีน ผมไม่เคยได้ยินการบำบัดทางจิต ด้วยวิธีระลึกชาติมาก่อนเลย เป็นวิชาที่ไม่มีสอนกันในตอนที่ผมเรียนที่เยล ที่อื่นก็ไม่มี ผมยังจำครั้งแรกได้ติดตา ผมสั่งให้แคทเธอรีน เดินทางย้อนเวลา หวังว่าจะพบกับบาดแผลในอดีต ที่ถูกเก็บกดไว้หรือถูกลืม ที่ผมคิดว่ามันจะส่งผลให้เกิดอาการของโรควิตกกังวล และซึมเศร้าในปัจจุบันของเธอ เธอเข้าสู่สภาวะถูกสะกดจิตเรียบร้อยแล้ว โดยมีเสียงผมคอยปลอบโยนให้เธอสบาย สมาธิของเธอ เพ่งมาที่คำสั่งของผมเท่านั้น ในการบำบัดสัปดาห์ที่แล้ว เราเริ่มใช้วิธีสะกดจิตเป็นครั้งแรก แคทเธอรีนจำบาดแผลในวัยเด็กได้หลายตอน บอกทั้งรายละเอียด และอารมณ์ได้มากพอดู ปกติแล้วในการบำบัด ถ้าคนไข้จำบาดแผลที่ถูกลืมไปแล้วได้ พร้อมๆกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า Catharsis คนไข้มักจะมีอาการดีขึ้น แต่อาการของแคทเธอรีน กลับหนักอยู่ ผมจึงคิดว่าต้องค้นหาความทรงจำในวัยเด็ก ที่ถูกเก็บกดไว้ให้ออกมาอีก เธอถึงจะกระเตื้องขึ้นกว่านี้ ผมใช้ความระมัดระวังพาแคทเธอรีนกลับไปสู่ช่วงอายุสองปี แต่เธอจำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน ผมต้องสั่งเธออย่างชัดเจนเฉียบขาด ย้อนกลับไปหาช่วงเวลาที่อาการของคุณเริ่มเกิดสิครับ แล้วผมก็ต้องช็อกกับคำตอบของเธอ ฉันเห็นบันไดสีขาว ทอดขึ้นไปถึงตึกหนึ่ง เป็นตึกสีขาวใหญ่ มีเสาเรียงรายอยู่ข้างหน้า ไม่มีประตูทางเข้า ฉันใส่ชุดสีขาว เป็นชุดคลุมที่ทอจากผ้าหยาบ ผมของฉันถักเป็นเกลียวผมสีทองยาว เธอคนนั้นชื่อรอนด้า หญิงสาวผู้มีชีวิต อยู่ประมาณหลายพันปีมาแล้ว เธอตายด้วยคลื่นจากน้ำท่วม มันกลืนหมู่บ้านของเธอชั่วพริบตา คลื่นลูกใหญ่กระแทกต้นไม้ล้ม ไม่รู้จะวิ่งไปหลบที่ไหน หนาว ฉันหนาวเหลือเกิน ฉันต้องช่วยลูกไว้ แต่ช่วยไม่ได้ ต้องกอดลูกเอาไว้แน่น ฉันจมแล้ว น้ำท่วมตัวฉัน ฉันหายใจไม่ได้ กลืนไม่ได้ น้ำเค็มมาก ลูกโดนกระชากออกไปจากอกฉัน แคทเธอรีนหายใจหอบ ดิ้นรนเหมือนคนหายใจไม่ค่อยออก ระหว่างการระลึกความทรงจำอันโหดร้าย ทันใดนั้น ร่างของเธอกลับผ่อนคลายอย่างยิ่ง การหายใจเปลี่ยนเป็นลึกและสม่ำเสมอ ฉันเห็นก้อนเมฆเต็มไปหมด ลูกกลับมาอยู่กับฉันอีก เพื่อนๆในหมู่บ้านด้วย ฉันเห็นพี่ชายด้วยอีกคน เธอสงบแล้ว ชาติภพนี้สิ้นสุดลง ถึงแม้เธอและผมจะไม่เชื่อเรื่องชาติปางก่อนมีจริง แต่เราสองคนก็ถูกแนะนำให้รู้จักกับประสบการณ์ชาติก่อนเข้าให้แล้ว ไม่น่าเชื่อ ความกลัวหายใจไม่ออกมาตั้งแต่จำความได้ หายเป็นปลิดทิ้ง หลังการบำบัดหนนั้นหนเดียว ผมย่อมรู้ดีว่าแค่จินตนาการหรือความเพ้อฝัน ไม่มีวันรักษาอาการที่ฝังลึกและเรื้อรังถึงขั้นนี้ได้แน่ๆ ยกเว้นว่ามันจะเป็นความทรงจำจริงๆของแคทเธอรีนเอง สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า แคทเธอรีนยิ่งจำอดีตชาติได้มากยิ่งขึ้นทุกที อาการของโรคหายไปแล้ว เธอหายขาดโดยไม่ต้องใช้ยาช่วยเลยแม้แต่น้อย ถือว่าเราสองคนได้ค้นพบพลังการรักษาของวิธีที่เรียกว่า regression therapy วิธีบำบัดด้วยการย้อนจิตนั่นเอง เพราะความช่างสงสัยบวกกับการที่ร่ำเรียนมาทางวิทยาศาสตร์อย่างเคร่งครัด ทำให้ผมทำใจยอมรับแนวคิดเรื่องชาติปางก่อนได้ยากลำบากเอาการ แต่มีสองเรื่องที่ทำให้ผมเลิกระแวงสงสัยได้โดยสิ้นเชิง เรื่องหนึ่งเกิดขึ้นเร็วมาก และมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องสูง อีกเรื่องค่อยๆเกิดทีละน้อย เป็นเรื่องของปัญญาแท้ๆ ในการบำบัดครั้งหนึ่ง แคทเธอรีนเพิ่งจำการตายของตัวเองได้ในชาติภพสมัยโบราณ ตายเพราะโรคระบาดที่กวาดล้างทั้งหมู่บ้าน เธอยังอยู่ในภาวะถูกสะกดจิตลึก รู้สึกว่าค่อยๆลอยขึ้นจากร่าง ถูกดึงขึ้นไปหาลำแสงที่สวยงามจับตา เธอเริ่มเอ่ยออกมา พวกเขาบอกฉันว่ามีพระเจ้าหลายองค์ เพราะพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวเราแต่ละคน แล้วเธอก็เริ่มพูดรายละเอียด ซึ่งเป็นชีวิตส่วนตัวอย่างมากของผม ที่เกี่ยวกับชีวิตและความตายของพ่อผม ของลูกชายแรกเกิดของผม พวกเขาตายมาหลายปีแล้ว ไกลจากไมอามี่มาก แคทเธอรีนเป็นเทคนิเชียน ในแลบที่ Mount Sinai Medical Center จึงไม่มีทางรู้เรื่องพวกเขาแน่นอน ไม่มีใครจะให้รายละเอียดขนาดนี้กับเธอได้ ไม่มีที่ให้ค้นประวัติ แต่เธอกลับพูดตรงเผงจนน่าตกใจ ผมช็อกแล้วหนาวสะท้านจับขั้วหัวใจ เมื่อเธอเปิดเผยความลับที่ปกปิดไว้ให้ผมฟัง ใคร ผมถามเธอ ใครเป็นคนบอกเรื่องพวกนี้ให้คุณรู้กันแน่ The Master เธอกระซิบเบาๆ The Master Spirit วิญญาณเบื้องบน เป็นคนบอกฉัน พวกท่านบอกว่า ฉันเกิดเป็นร่างมาแล้ว แปดสิบหก ชาติ แคทเธอรีนอธิบายต่ออีกว่า เบื้องบนคือวิญญาณที่เจริญถึงขั้นสูงสุด และไร้รูปร่าง แต่สามารถพูดผ่านตัวเธอได้ ผมเองได้รับข่าวสารที่น่าตื่นใจ และได้ความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง จากวิญญาณเบื้องบนมากมาย แคทเธอรีนไม่เคยมีพื้นฐานความรู้ทางวิชาฟิสิกส์ หรืออภิปรัชญาเลย ความรู้เรื่องวิญญาณเบื้องบน สื่อผ่านร่างมนุษย์ น่าจะพ้นวิสัยที่แคทเธอรีนจะรู้ได้ เธอไม่รู้จักระนาบหลายมิติ ไม่รู้จักระดับความสั่นสะเทือน แต่ยามที่อยู่ในภาวะสะกดจิตลึก เธอกลับอธิบายปรากฏการณ์อันซับซ้อนอย่างนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นคือ การเลือกใช้ถ้อยคำได้ไพเราะ ความคิดที่สวยงาม เป็นปรัชญาสูงส่งเพียงนั้น น่าจะพ้นขีดความสามารถของจิตสำนึกคนธรรมดาอย่างเธอ แคทเธอรีนไม่เคยพูดด้วยภาษากวีอันไพเราะอย่างนี้มาก่อนเลย ตอนที่ผมนิ่งฟังเธอถ่ายทอดความคิดของเบื้องบน ผมสัมผัสได้ว่ามีพลังขั้นสูงกำลังพยายาม ส่งกระแสผ่านห้วงสมองของเธอมายังเส้นประสาทเสียง เพื่อแปลความคิดเหล่านั้นออกมาเป็นถ้อยคำมนุษย์ เพื่อผมจะเข้าใจได้ ตลอดระยะเวลาการเข้าคอร์สบำบัด แคทเธอรีนส่งข่าวสารจากวิญญาณเบื้องบนอีกหลายครั้ง เป็นข่าวสารอันงดงาม ว่าด้วยความมีชีวิตและความตาย ว่าด้วยมิติของวิญญาณ และมนุษย์ทุกคนที่ถูกส่งมาเกิดบนโลกใบนี้ ล้วนมีวัตถุประสงค์ของชีวิตทั้งสิ้น ผมเริ่มตื่นแล้ว ความอยากรู้เกาะกุมจิตใจ ผมยังจำได้ว่าตัวเองคิดในใจ เธอเล่าเรื่องพ่อกับลูกชายของเราได้ถูกต้องทั้งหมด แล้วเธอจะรู้เรื่องชาติปางก่อน เรื่องการกลับชาติมาเกิดได้ถูกต้องด้วยไหม จะรู้เรื่องวิญญาณที่เป็นอมตะไม่มีวันตายได้ด้วยหรือเปล่า ผมเชื่อว่าเธอรู้ วิญญาณเบื้องบนพูดเรื่องอดีตชาติไว้ด้วย เราเลือกว่าเมื่อไรเราจะเข้าสู่รูปสังขาร physical state และเมื่อไรเราจะละสังขารนั้นไป เรารู้ว่าเมื่อไรเราปฏิบัติภารกิจที่เราถูกส่งมาที่นี่จนเสร็จสิ้นแล้ว เราจะไป เรารู้ว่าที่ให้มาหมดลงเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเจ้าจึงยอมรับความตายโดยดุษณี เพราะเจ้ารู้ว่าเจ้าไม่สามารถเอาอะไรจากชาติภพนี้ของเจ้าไปได้อีกแล้ว เมื่อไรที่เจ้าได้เวลา เมื่อเจ้ามีเวลาได้พัก และได้เติมพลังให้วิญญาณของเจ้าแล้ว เจ้าจึงจะได้รับอนุญาตให้เลือกทางกลับมาสู่รูปสังขารอีกครั้งหนึ่ง ผู้ใดที่ลังเลไม่แน่ใจว่าควรกลับมายังที่นี่อีกหรือไม่ ผู้นั้นเท่ากับเสียโอกาสที่ถูกส่งมาให้ โอกาสที่จะได้สิ่งที่ผู้นั้นต้องได้เมื่อพวกเขาอยู่ในรูปสังขาร ตั้งแต่ผมพบประสบการณ์ของแคทเธอรีน ผมก็ได้ย้อนอดีตชาติคนไข้ถึงพันกว่าราย แต่น้อยยิ่งกว่าน้อยที่จะได้ไปสูงถึงระดับสัมผัสจิตวิญญาณเบื้องบน แต่กระนั้นบรรดาคนไข้ของผมทั้งหมดก็อาการดีขึ้นเป็นลำดับ ผมยังเคยพบว่าคนไข้หลายรายที่ย้อนความจำชาติที่เพิ่งผ่านมา แล้วจำชื่อหนึ่งได้ ก็ไปค้นจนเจอข้อมูลเก่า ยืนยันตามรายละเอียดในความทรงจำตรงกันว่าคนในอดีตชาติชื่อนั้นจริงๆ มีตัวตนจริง คนไข้บางรายถึงกับค้นหาจนเจอหลุมศพของตัวเองในชาติที่แล้วก็มี ผมยังได้เห็นคนไข้สองสามราย ที่ระหว่างการบำบัดย้อนจิตระลึกชาติอยู่นั้น พูดภาษาที่เขาไม่เคยเรียน หรือกระทั่งไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในชาติภพปัจจุบัน ผมยังได้ศึกษาเด็กเล็กบางคนที่อยู่ดีๆ ก็มีความสามารถอย่างนี้ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เรียกเป็นศัพท์ทางวิชาการว่า Xenoglossy ผมยังได้อ่านพบว่ามีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านกำลังค้นคว้าเรื่องการบำบัดจิตด้วยวิธีระลึกชาติบำบัด หลายท่านรายงานผลออกมาใกล้เคียงกับของผมอย่างยิ่ง อย่างที่ผมได้อธิบายรายละเอียดไปแล้ว ในหนังสือเล่มที่สอง Through the Time into Healing ว่าการบำบัดวิธีนี้ให้ประโยชน์แก่คนไข้หลากหลายประเภท โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนไข้ที่ประสบกับสภาพจิตและอารมณ์แปรปรวน การย้อนบำบัดอดีตนี้ยังมีประโยชน์มหาศาลในการช่วยจำและหยุดพฤติกรรมทำลายตัวเองในปัจจุบันของคนไข้ เช่น การติดยา การติดเหล้า และปัญหาความสัมพันธ์กับผู้อื่น คนไข้ของผมเองหลายราย จำนิสัย จำบาดแผล และจำความสัมพันธ์ที่ก้าวร้าวของตนเองได้ ว่าไม่ได้เกิดเฉพาะในชาติภพที่แล้วเท่านั้น แต่ยังตามมาเกิดซ้ำในชาตินี้ด้วย ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่ง มีคนไข้รายหนึ่ง จำสามีที่ชอบตบตี กระทำทารุณในชาติที่ผ่านมาได้ ว่าชาตินี้เขากลับมาเกิดเป็นพ่อผู้ก้าวร้าวของเธอเอง คู่สามีภรรยาที่ตั้งหน้าตั้งตาเป็นศัตรูคู่อาฆาตกัน ไม่เลิก พบว่าแท้จริงแล้วทั้งคู่ฆ่ากันตายมาแล้วถึงสี่ภพสี่ชาติ กว่าจะมาเกิดเป็นสามีภรรยากันในชาตินี้ เรื่องอย่างนี้ พฤติกรรมอย่างนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่อยไป เมื่อไหร่ที่เราได้รู้พฤติกรรมซ้ำซากเช่นนี้ เมื่อเราได้ค้นพบสาเหตุว่าทำไมมันจึงเกิด เราจะตัดมันได้ในที่สุด ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะต่อเวรต่อกรรม อันเจ็บช้ำนี้ไปไม่สิ้นสุด ทว่าทั้งผู้บำบัดและคนไข้เองไม่จำเป็นต้องเชื่อเรื่องชาติภพ เพื่อให้กลวิธีและกระบวนการรักษาด้วยวิธีย้อนอดีตสัมฤทธิ์ผล แต่ถ้าลองดู ผลคืออาการคนไข้มักจะดีขึ้นตามลำดับ และลงท้ายด้วยการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณของมนุษย์ผู้นั้นเอง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเคยย้อนอดีตผู้ชายจากอเมริกาใต้ เขาระลึกชาติที่แล้ว ได้ว่าต้องอยู่อย่างละอายต่อบาปไปชั่วชีวิต เพราะเป็นหนึ่งในทีมสร้างและทิ้งระเบิดปรมาณูถล่มฮิโรชิมาเพื่อยุติสงครามโลกครั้งที่สอง ชาตินี้เขาเกิดมาเป็นนักรังสีวิทยาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ชายผู้นี้เองที่ใช้รังสีร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ช่วยชีวิตคน มิใช่ฆ่าคน เขาได้กลายเป็นชายผู้เมตตา อ่อนโยน และหัวใจเต็มไปด้วยความรักในชาติภพนี้ นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งให้เราได้รู้ว่า วิญญาณดวงหนึ่งสามารถพัฒนาและกลับกลายตัวเองได้ แม้จะเคยเกิดมาในชาติภพที่ชั่วร้ายที่สุดก็ตาม ความสำคัญอยู่ที่ขอให้เรียนรู้ ไม่ใช่อยู่ที่การพิพากษา เขาเรียนรู้จากชาติที่เกิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วเขาใช้ทักษะกับความรู้ในชาตินั้นมาช่วยวิญญาณดวงอื่นๆอีกมากมายในชาตินี้ ความละอายต่อบาปในชาติแรกไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญตรงที่ขอให้เรียนรู้จากอดีต ไม่ใช่มัวแต่ไปคิดถึงมัน แล้วรู้สึกผิดไม่เลิกลา บทความนิตยสาร ยู เอส เอ Today ซี เอ็น เอ็น ร่วมมือกับแกลทับ โพลดังที่สุดของโลก ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ รายงานว่าในสหรัฐอเมริกาจำนวนคนที่เชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดสูงขึ้นเรื่อยๆ อเมริกาเป็นประเทศที่ล้าหลังเพื่อนบ้านทั่วโลกที่สุดในความเชื่อเรื่องนี้ ประชากรผู้ใหญ่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั่วอเมริการะบุว่าเชื่อเรื่องนี้ เพิ่มขึ้นจากจำนวน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังมีอีกครับ จำนวนคนที่เชื่อว่า คนเป็นสามารถติดต่อกับคนตายได้เพิ่มจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าสวรรค์มีจริง และ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง และผมว่าผมได้ยินเสียงเพื่อนวิญญาณกำลังปรบมือกึกก้องอยู่นะครับ